นางอันนี้อันจักพัน อันนี้เอาเอาให้สองสองอัน ขายจังไหน
ก้อนสามพัน
ก้อนละสามพัน
นี่ดับพัน
เขาเอิ้นขนมอีหยัง
ขนมโจ
ฮะ ขนมจอก
บ้านเราเรียก ปีทาโกอะไรสักอย่าง
สนใจหลายเด้อ
ไม่ยอมไป
อืม
มันจะหลุดออกมาเองเหรอ
เพราะมันสุกมันก็สิลอยขึ้น มันจะฟูขึ้นอ๋อต้องเคลียร์ อันนั้นเป็นบักถั่วเหลืองบ่ บ้านเรามี
ไม่เชื่อไปยังไง
ลิ Luang prabang Nation Museum ครับ And this is uh, the viewpoint the way.
ข้างบนไม่มีจ้ะ เอาสวยๆหนุนยายหน่อย
เอาอุดหนุนยายหน่อย
เออ เอายี่สิบบาท
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
สิบพัน
ยี่สิบบาทสิบพันยี่สิบสองสิบนี่หนึ่งคนนั้นนี่สามชุดเลย
สองพัน
อันนี้สองพัน
เออ
ไม่ห้าพัน
ก็อันนั้นแบ่ง
ห้าพัน
อ่ะซื้อ
นกไหม
ซื้อมาฝาก
ข
ขอบคุณ
โชคดี
ขอบคุณได้ลายซื้อขนมมาฝากนะ
เป็นจากพันนี่
หมื่นห้า เอานกเลยเนาะคุณลูก เอาตัวเดียวเนาะ
แม่ไม่เอาค่ะ
อันนั้นส่งหมื่นอันนั้นจะทอนให้ห้าพันพี่แบงค์ส่งหมื่น
หมื่น
หมื่นเอ็ดหมื่นสามอย่างส่งพันหันแม่แล้ว
สิบเอ็ด อืมถึกถึกต้องเนาะ
พี่แม่แล้วสุขดี
สุกหมานเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆปล่อยนกดู
มานมานประเดิมร้านเขามาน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 
หมาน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 อย่าลืมกินขนมจอกเด้อแม่
จ้าโชคดีจ้า เที่ยว Luang prabang
โอเคครับ for making merit
เรากระจายรายได้เนาะ
มันเท่าไหร่วะห้าพัน
ยี่สิบบาทไง
ก็ยี่สิบบาทครับ twenty บาทเรา is about เอ่อ
สวยจัง
fifty cent มันจะ chic chic cool cool ได้อีกไหมมันขึ้นอย่างเงี้ยไปอีกประมาณสามเท่าครับ เที่ยว Luang prabang Amazing Laos Luang prabang ว่าไงไอ้นั้นอะไรนะ Simple อะไรนะ
Simple Beautiful Lao
โอ้สวย
อ๋อ เฮ้ย มันงาม ตอนนั้นก็สวยนะ
หินก้อนนี้เป็นอะไรที่พี่จดจำ
อะไรทำไม นางนั่นผู้สาวแต่ ผู้สาวคนไหน ว้าว ขอฮิปสเตอร์ถ่ายแป๊บ
โอเค หนึ่ง สอง รูปนี้ขายให้สองร้อย
สองร้อยอะไร สองร้อยกิก
หนึ่ง สอง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
เอาถ่ายรูปแล้ว
เห็นเหรอ มันคือยังไง
เออนั่นเอาละ
Nhà mình ở đây nhé, không đi xuống nữa. Đây là điểm cao nhất ở đỉnh núi Phú Sĩ. Cái chùa này thì được xây dựng năm một nghìn tám trăm linh tư của ông vua Anurag.
ไม่สบาย ชัวร์
ดูแมวเซาใช่ไหม
อืมแมวเป้า
มันอันเดียวกันกับงูแมวเซาไหม
นี่ไงออกมาอยากได้คู่ไหน
อุ้ย ตกใจตกใจอีเนี่ย เหล็ก
ไป
เอาเอาอันนี้วางไว้ไหนกัน ไหม
ยิ้มอยู่
ฮิปโป
อยากเป็นตามเขาเป็นพระมา บ้านเรา
จะเสี่ยงเซียมซีป่ะ เสี่ยงไหม
มียกพระด้วย
ไม่เคยเสี่ยงทั้งที
พี่โอมียกพระด้วยค่ะ
Make you wish.
แต่ไม่เหมือนบ้านเราเลยอันนี้มันเล็กมาก ทำไมมันยากอย่างนี้ เบิร์ดว่าล่ะล่องเบิร์ดกันล่ะ Number eight
อืม
อ่านบ่ออกกัน แปลไม่ออก
มาที่อ่านให้ฟัง ถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายก็ถ่ายแบบฮิปๆสิ
ใบที่แปดถึกบอล
ไม่ยังคือยัง
นะโหมโหสถ
คืออะไรอุดอุตสาปะคืออะไรอะอะไรเนี่ย
อมร
อมรเป็นร้างฮึเป็นซ้าง
อ๋อสิได้ผัวนั่น
บ่แมนที่ไปที่ไปให้ไปให้
อ่าน อ่านใบเซียมซีให้ฟังแหน่
ยายไปสร้างอ่านบอก
ยายบ่สร้างอ่านหนังสือตัว
เต้ผู้ใดอ่านให้ได้ คนใด
คนนั้นคนนั้นคนนั้นอ่านทำไม
เออไปให้ ไปให้
ไปทางพี่ไปทางพี่
ไปไปให้เพิ่นอ่านให้ไป เอ้ยอ่านใบเซียมซีให้ฟังแหน่
อ่านให้คนฟังเลยดูอ่านแบบนี้คนฟังเลยดู
อ่านก็อ่านบ่คล่อง
ใบที่แปด
ถึงบ่อนมโหสก
แปลว่าอะไร
มโหสถ
มโหสถอุสาปะธรรมะธรรมอนเป็นห้าง ท่านมี ท่านนี้สร้างจึงจากพงไพรคิด
ถึง
คิดถึงกันแสนทุกข์แสนยาก
อืมแต่
ภัยลำบากบ่มาเบียดเบียน
ภัยลำบาก
อืม
เพียรค้าขายจะลาภรวยมาก
อืม
อิหยังเจ้าชู้อิหยังนี่
สู้สู้จงหากจะ
สมใจ
สนใจหมาย
คืออะไร
ถามของหายจะเห็นแล้ว
แล้ว แล้ว
จะเห็นแล้วแล้วว่าซั่น
อืม
มันดีอยู่ดอก
เออ
ดีบ่
อัน อันนี้นำเด้แม่
เขาอ่านบ่ออกเนาะ
ใบซาวสี่นี่
ดีนี่จะแปลว่าหยังห้ามของหาย
อ่าน ของหายอัน
ของหายใจได้คืนเงี้ยเปล่า
เอ่อ
แล้วอันนี้คืออะไรอันแสนทุกแสนคิดถึงกันแสนทุกแสนยาก
แบบคิดถึงแสนทุกข์แสนยากแบบคิดถึงกันแล้วบ่เห็นกันหั้นนะมันแสนทุกข์แสนยาก
อ๋อ
โอ้ย ดีอยู่ดอกไปไปแล้วแล้วไปไป
โอ้ย <laughs> มันดีแล้วเดี๋ยวนี้มันมีไทยอันน่ะเห็นหน้ากัน <laughs> ใบที่สาวสี่ดียิ่งหนักหนาพระราชาพระ
ดียิ่ง ภาษาซะ
พระราชดาได้สาวก
แล้ว
เลิศติ
ได้สาวกเลือด
เออลาภ
จะเกิด
ลาภจะเกิดมีแท้แน่นอน
สายสมร
สายสมรงาม
เอาค่ะ
งอน
งามงอน
ทองแท้
ของแท้
พี่ก็คิดอันนี้เอาเนาะแบบนี้
แม่แม่น
ถามหาบุตรตา
ถามหา บุตรตาในท้อง
ต้องแม่นแท
ต้องแม่นแท้
้
อภิสา
ศาตบุตร
ตบุตรโชคดีที่สุด
อ๋อที่มีลูกใช่ไหม
ที่สุด
ลาภถึงขนาด
จาก
จัดซาด ยังสัตว์คาดแคล้วเสียว่าได้นี่อ่านว่า ทุกโรคอัตรายเออ
โอ้จากคาดแคล้วถูกโรคภัยอันตราย
อันตราย สาธุดีแล้ว
สาธุ
เขาว่าสิ สิมีอัน ลูกชายว่าซั่นว่า
ไม่ถ้ามีลูกชายจะเป็นอภิชาตบุตร
<laughs>
เขาบอกอะ
<laughs> โอ้
กันเลย
ย โอ้ยมาขอ
คนนั้นจะเอาคนหญิงคนนี้จะเอาคนชาย
โอ้ยมาขอลูกตัวนี้ไหม
ดีแล้วได้ลูกชายแล้วอ่ะ
ครอบครัวล่ะ